พลเอกเปรม ติณสูลานนท์ นักเรียนเก่าผู้สร้างคุณูปการแก่โรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา ท่านไม่เคยลืมที่จะตอบแทนบุญคุณแผ่นดินแห่งนี้อย่างสุดกำลังที่ท่านมี ดังที่ท่านได้กล่าวไว้ว่า ผมเกิดที่สงขลา เรียนหนังสือที่โรงเรียนมหา ผมจะไม่มีวันลืมสิ่งดีๆต่างๆ และทุกครั้งที่มีโอกาส ท่านไม่เคยละเลยที่จะส่งต่อความคิดให้กับรุ่นน้องเสมอว่า เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน
ผมไปอยู่เทพสนาน ก็บอกว่ามาดูเสาธงบ้างมาดูอะไรบ้างที่โรงเรียนป๋าเป็นห่วงเสมอ จนกระทั่ง สโลแกนประจำตัวของผมเนี่ยในทางการทำงานทางการเมืองผมใช้คำว่ายึดมั่นในหน้าที่อันพึงมีต่อแผ่นดินคำว่าแผ่นดินตัวนี้เอาไปจากป่าก็คือเอาไปจากคนเราเกิดมาต้องทดแทนบุญคุณแผ่นดินเกิด
ครับก็ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจ
ในโอกาส ปีใหม่นี้ พรอันใดประเสริฐ จงบังเกิดแก่ท่านและครอบครัว ให้มีความสุขมีความเจริญมีความก้าวหน้าที่สำคัญก็คือให้มีสุขภาพแข็งแรงแคล้วคลาดตลอดปี และตลอดไปเทอญสาธุ